เรือกำลังเข่าครับพี่น้องเรือเรากำลังมาครับ เรือกำลังมาครับพี่น้องครับ ของคนอื่นก็มาหมดแล้วครับเหลือแต่ของเงาที่นี่ นี่พี่น้อง ของเงากำลังเข่าครับ ฮัลโหล นี่แหละชีวิตของ driver พี่น้องเอ้ยเป็นแบบนี้แหละ ครับพี่น้องเบิ้งดิครับ นี่แหละครับพี่น้องจอดกันอยู่นี่แหละว้าว เป็นคิวแถวอยู่ครับ มือนี่ดึกพี่น้องเอ้ยดึกดึกครับนี่แหละพี่น้องชีวิตบางก็เป็นแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย ดึกครับมือนี่นี่ละครับมอดบ้านที่นี่ก็หาทุ่มแล้วพี่น้องเอ้ย เนี่ยเดี๋ยวบอกเข้าน้อง <laughs> เออไม่เคยแบบนี้เลย นี่แหละพี่น้อง ชีวิตของพวกเฮา อยู่ภูเก็ตมันเป็นจังซี่ครับพี่น้องอาชีพของเฮา เบิร์ดเบิร์ดวิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลย เหนื่อยไหมเบิร์ด เหนื่อยไหมก็ถามอ่ะ เหนื่อยบนทำไม ฮัลโหล <laughs> Tomorrow James Bond. Yeah. <laughs> You go เหรอ
ไอ้รถน้ำอ่ะไอ้รถน้ำอ่ะทำที่นายรถน้ำอ่ะ
ทำไมรถน้ำอ่ะ
รถน้ำเขาเติมน้ำในเรือเลย
ไม่รู้เลยนั้นอ่ะ ฮัลโหล Yeah. Long day ชนะ Long day. Tomorrow you go to James Bond?
Yes.
You? I not go James Bond. I go James Bond. <laughs> James Bond, James Bond. I go every week. <laughs> Yeah, yeah, two car. One, one car waiting ปะตอง มาแล้วมาแล้วพี่น้องมาแล้วครับเรือครับพี่น้องครับดูมือเรือครับพี่น้องครับ นี่ละนี่ละ ว้าว <laughs> Long day long day long day ข้อมังคันที่อะไรอะมัง คันที่อะไรอะ เลยเลยไหมอะเลยมัง Long day โอ้โห tomorrow
Yeah.
tomorrow you coming here <laughs> โอเค
Yeah. Leave us here. Just we gonna sleep.
โอเคโอเคเลยโอเค